สวัสดีค่ะ นิยายเสียงเชลยรักซาตาน ตอนที่สามมาแล้วค่ะ ลสิมาวางถ้วยกาแฟลงอย่างแรงๆหลังจากรับโทรศัพท์จากพี่ชาย จนกาแฟร้อนๆกระฉอกลวกมือและไหลลงสู่พื้นโต๊ะ หญิงสาวร้องออกมาอย่างฉุนเฉียวมากกว่าการเจ็บปวด หล่อนกำลังโมโหพี่ชาย และโมโหความสะเพร่าของตัวเอง ลสิมาลุกขึ้นเดินไปหยิบเอาผ้าคีริ้วมาซับกาแฟ แล้วยกถ้วยกาแฟไปล้าง พร้อมกับนำผ้าชื้นๆมาเช็ดโต๊ะให้สะอาดอีกที โดยไม่สนใจมือที่ถูกน้ำร้อนลวกจนผิวเป็นรอยแดงปื้นใหญ่ หล่อนไม่มีอารมณ์จะใส่ใจทำแผล เพราะมีแต่ความหมกมุ่นเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงเดินออกไปยืนที่ระเบียงบ้าน มองดูบริเวณบ้านด้วยสายตาวิตกกังวล เธอไม่เข้าใจพี่ชายเลย ทำไมเขาจึงไม่มีความรู้สึกผูกพันใดๆกับที่นี่ ซึ่งเป็นที่ที่เธอกับเขาเกิดและโตที่นี่ เงินตัวเดียวเท่านั้นที่อยู่เหนือจิตใจเขา แม่และพี่ชายที่เธอรัก เห็นเงินสำคัญกว่าเธอหรือนี่ เธอรู้ว่าพี่ชายของเธอต้องการนำเงินไปทำทุน เพื่อไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศกับภรรยาของเขา และมารดาของเธอด้วย หล่อนสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า ลำคอแห้งผาก รู้สึกถึงความอ่อนล้าในหัวใจอย่างยิ่ง เธอรู้สึกเสียใจอย่างบอกไม่ถูก บิดาเธอต้องการให้ที่นี่คือสวรรค์ของครอบครัว และให้ทุกคนได้อาศัยพำนักอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข แต่นั่นดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในความคิดของใครเลยนอกจากเธอ มารดาของเธอก็ต้องการเงิน พี่ชายเธอก็ต้องการ ทุกคนลงความเห็นว่าไม่ควรเก็บที่ดินผืนนี้ไว้ เธอนึกโมโหคนที่เสนอราคา เธอนึกโมโหผู้ที่เสนอราคาที่ดินก้อนงามนั้น เขามีเงินคิดว่าจะซื้ออะไรก็ได้ทุกอย่าง เธอถอนใจอย่างเหนื่อยหน่ายแล้วหลับตาลงอย่างช้าๆ บางครั้งรู้สึกท้อแท้จนอยากหนีไปไกลๆ ไม่รับรู้สิ่งใดๆ ใครต้องการอะไรก็ให้เขาจัดการไปตามความพอใจ คิ้วเรียวสวยของรัสสิมาขมวดเข้าหากัน เมื่อได้ยินเสียงบางอย่างดังกุกกัก พอเธอเงี่ยหูฟังเสียงก็เงียบหายไป ทุกอย่างเงียบกริบ เธอบอกตัวเองว่า เธอคงหูฝาดไปนั่นเอง เธอเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ปิดประตู ก้าวเข้าไปในห้องนอน เธออยากจะพักผ่อนเพื่อต่อสู้กับเรื่องในวันพรุ่งนี้ จึงเอื้อมมือไปปิดไฟที่โคมไฟหัวเตียงแล้วทอดกายลงนอน เสียงกุกกักยังคงดังขึ้นอีกครั้ง คล้ายเสียงศีรษะ คล้ายเสียงฝีเท้าคนเดินอยู่ภายในบ้าน รัสสิมาหายใจแรง เพื่อระงับอารมณ์ที่พุ่งพล่านขึ้นมาฉับพลัน ใจเต้นโครมครามด้วยความตื่นเต้น เข้ามาแทนที่ก่อนที่ความกล้าจะตามมา ในยามนี้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ที่ลงข่าวว่าเกิดเหตุร้ายกับผู้หญิงที่อยู่บ้านคนเดียวเยอะแยะไปหมด จนไม่อยากรับรู้เพราะล้วนแล้วแต่เรื่องน่ากลัวทั้งนั้น รัสสิมากำลังรวบรวมสติเพื่อเปิดไฟ เธอเอื้อมมือไปกดสวิตช์ไฟ ทว่าเธอก็ต้องร้องกรีดออกมา เมื่อมีอะไรบางอย่างมาตะปบปากแต่พลาดไปที่จมูกเพราะความมืดสลัว เธอเบิกตากว้างเมื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนชัดเจนขึ้น รัสสิมาเข่าอ่อนทันที หล่อนพยายามรวบรวมความกล้า ตั้งสติให้กลับมาโดยเร็ว และพยายามดิ้นรนเพื่อหาทางรอดที่ดูจะน้อยเต็มที เงาตะคุ่มนั้นจับหล่อนเอามือไพล่หลังและมัดขาทั้งสองของเธอให้ติดกัน เธอพยายามถีบแต่ก็ถูกกดไว้บนที่นอนซึ่งมันดูจะไร้หนทางรอดเป็นแน่ ช่วยด้วย รัสสิมาพยายามจะร้องและดิ้นรน แต่ดูเหมือนมันจะไร้ประโยชน์ เมื่อปากของเธอก็กำลังถูกผูกไว้ด้วยผ้าแน่นจนไม่อาจขยับได้ เธอหน้าซีดเผือดเมื่อถูกแบกพาดบ่าออกจากบ้านไป น้ำตาเธอไหลรินด้วยความตกใจและตื่นกลัว แต่ยังคงมีสติรู้ว่าเจ้าคนร้ายต้องการเพียงตัวเธอเท่านั้น มันไม่ได้สนใจสิ่งใดๆในบ้านเลย ร่างของเธอถูกวางไว้ในบนในรถ เธอสังเกตได้ถนัดว่าเป็นรถอะไร นาทีต่อมาเธอก็ถูกพาไปห่างบ้านทุกทีทุกทีจนน่าใจหาย และเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่มาเยือน โดยไม่มีใครทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ รสิมาใจเต้นระทึกถามตัวเองว่ามันเป็นใคร มันต้องการอะไร แต่มันไม่ใช่พวกปล้นชิงทรัพย์อย่างแน่นอน เพราะของในบ้านมันไม่ได้ถูกแตะต้องเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ลักพาตัวงั้นหรือ รสิมาเบิกตากว้างเมื่อคิดถึงการเรียกค่าไถ่ เรื่องร้ายๆผุดขึ้นในสมองมากมาย ทำให้เธอยิ่งกลัว แต่ก็พยายามรวบรวมความกล้า แล้วดิ้นขลุกขลักเพื่อที่จะหนีไปจากสถานการณ์นี้ รสิมาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าดิ้นกับ รสิมาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการดิ้นรน ซึ่งรังแต่จะเหนื่อยเปล่าๆ ขณะที่คนลักพาตัวเธอมาไม่ได้สนใจเธอเลย มันยังคงขับรถไปเรื่อยๆด้วยความเร็วสูงทีเดียว เธอนอนหอบหาย เธอนอนหอบหายใจเหนื่อยๆ หยุดดิ้นเมื่อพบว่ามันไร้ประโยชน์ จำต้องยอมรับสภาพอย่างไม่มีทางเลือก และต้องทำใจว่าเธอถูกจับและกำลังจะเป็นเชลย พลดยิ้มออกกับตัวเองเมื่อเสียงกุกกักหลังรถเงียบลงไปแล้ว เขาคิดว่าเธอคงจะเหนื่อยจึงหยุดลง เขาเปลี่ยนเกียร์ลดความเร็วเมื่อถึงถนนใหญ่ เขากำลังพาเธอไปกักขังไว้ในที่ที่ปลอดภัย ซึ่งเป็นบ้านพักของเขาเองที่อยู่ทางเหนือนั่นเอง ที่นั่นเงียบและสวยงาม สวยงามมากพอที่จะใช้เป็นที่กักกันอารมณ์ผู้หญิงอารมณ์ร้ายคนนี้ได้ และคิดว่าหนึ่งอาทิตย์คงจะรับมือหล่อนได้ไม่ยากนัก อารมณ์รุนแรงของหล่อนจะระเบิดขึ้นอีกครั้งเมื่อรู้ว่าเขาเป็นใคร มีประสงค์อะไร และเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะต้องลำบากใจเป็นแน่ พลดยิ้มกับตัวเองอีกครั้งเมื่อย้อนนึกถึงใบหน้าแดงก่ำและน้ำเสียงเกรี้ยวกราดด้วยฤทธิ์โทสะของหล่อน เขาพอใจกับความโกรธนั้น เขายังไม่เคยเห็นใครสวยน่ามองในยามโกรธจัดเช่นนี้ นี่เขาต้องบ้าแน่ๆ ถึงได้นึกถึงจิตใจ ถึงได้นึกติดใจกับอาการโกรธของผู้หญิง แทนที่จะชอบตอนที่อ่อนหวาน ผู้หญิงคนนี้ก็สะกิดใจเขาได้อย่างประหลาด พลดฮัมเพลงออกมาอย่างสบายอารมณ์ รสิมากัดริมฝีปากเมื่อได้ยินเสียงฮัมเพลงอย่างอารมณ์ดี ความตึงเครียดในอกอัดแน่นยิ่งขึ้น หล่อนพยายามหลับตาลง พร้อมบอกกับตัวเองว่าขอหลับพักผ่อน เพื่อเอาแรงไว้ก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะต้องเผชิญหน้าต่อสู้อย่างกล้าหาญ เธอคิดก่อนและม้อยหลับไป ไฟในเตาผิงปะทุส่งเสียงดัง รัสสิมาสะดุ้งตื่นตกใจราวกับตื่นจากฝันร้าย เมื่อเจอสิ่งร้ายกว่าความฝัน หล่อนกวาดตาไปทั่วด้วยสายตาหวาดระแวง แล้วสัญชาตญาณก็เตือนหล่อนว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย ห้องนี้ดูหรูหราเกินกว่าจะเป็นซ่องโจร รัสสิมาขมวดคิ้วมุ่น พลางพยุงกายลุกขึ้นนั่งแล้วกวาดตาไปรอบๆอีกครั้งอย่างพิจารณามากขึ้น เฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นบ่งบอกราคาที่แพงลิบ ห้องทั้งห้องถูกตกแต่งอย่างมีรสนิยม พรมสี สีอิฐหนานุ่มปูทั่วทั้งห้อง นี่หล่อนอยู่ที่ไหนกัน หรือว่าหล่อนกำลังฝันไป ที่แท้หล่อนนอนอยู่บนเตียงนอนในห้องของของเธอ ฝันเปะปะไปเอง เสียงกุกกักดังอีกครั้ง หญิงสาวหันขวับไปเห็นประตูเปิดออก พร้อมดวงตากลมสวยของเธอเปิดกว้างขึ้นทันที แล้วด้วยความโกรธก็พล่านไปทุกเส้นเลือด หล่อนกระโดดขึ้นยืนด้วยอาการปกป้องตัวเอง เหมือนสัตว์ที่จนตรอกที่จนมุม ขณะที่ไฟในเตาผิงปะทุเสียงดังราวกับประทัด นี่คุณ รัสสิมาถอนหายใจด้วยความกลัวกลายเป็นความโกรธ จ้องมองชายหนุ่มร่างสูงอย่างเกรี้ยวกราด อ้าว ตื่นแล้วเหรอครับ เจ้าหญิงนิทรา ท่าทางเขาสบายใจอย่างยิ่งเมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องนี้ ในมือของเขามีอาหารเช้ามาด้วย รัสสิมารีบเผ่นหนีขึ้นไปอีกด้านหนึ่งของห้อง แต่ดวงตายังคงจ้องจับอยู่ที่เขาไม่กระพริบ เขาเพียงแต่ยิ้ม ผมเสียใจที่ทำให้คุณต้องตกใจ เขากล่าวอย่างเห็นอกเห็นใจจนน่าหมั่นไส้ ผมไม่มีทางเลือก อ๋อ ที่แท้ไอ้เรื่องบ้าๆที่อยากได้ที่ดินของฉันใช่ไหม รัสสินาแห้วใส่กับดวงตาวาวโรจน์ ความกลัวหายไปเป็นความโกรธจนตัวสั่น หล่อนตั้งท่าเตรียมต่อสู้เต็มที่ ถ้าเขาเข้ามาใกล้มากกว่านี้ แต่พลดเพียงแต่ก้าวเข้ามาวางถาดไว้บนโต๊ะกลางห้องเตี้ยๆแล้วทรุดตัวลงนั่งที่เก้าอี้ที่ตั้งอยู่ห่างๆออกไป เราจะพูดกัน เราจะพูดเรื่องนั้นกันทีหลัง เขาพูดเสียงเรื่อยๆ ตอนนี้ผมคิดว่าคุณคงหิว เรามาทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่านะ รัสสิมาฉุนกึกกับท่าทางสุภาพอ่อนโยนของเขา ทั้งที่เขาจับหล่อนมาแท้ๆ แต่เขาทำเฉยราวกับว่าไม่ได้ทำสิ่งใดที่เลวร้ายกับหล่อน และทำเหมือนหล่อนเป็นแขกของเขาธรรมดาๆเท่านั้นเอง พวกคุณวางแผนจับฉันมาใช่ไหม รัสสิมาคำรามในลำคอ พลดเงยหน้าขึ้นมองสบตา เงาบางอย่างในสายตาของเขา ทำให้หล่อนยิ่งแน่ใจกับความคิดเมื่อครู่นี้ หญิงสาวสบถออกมาอย่างฉุนเฉียว เลว เลวจริงๆ จุ๊จุ๊ เขาจุปากเมื่อได้ยินคำบริภาษของหล่อน พวกนี้กล้าดียังไงถึงมาทำกับหล่อนอย่างนี้ รัสสิมาแน่ใจอย่างยิ่งว่าพี่ชายกับแม่ของเธอจะต้องมีส่วนร่วมด้วยแน่นอน ทุกคนต้องการ กันหล่อนออกไปจาก ที่ดินเพื่อความสะดวกในการขายที่ ที่ยิ่งคิดยิ่งโมโห เมื่อรัสสิมาสบตากับเขาอีกครั้งแล้ว บางอย่าง ทำให้รัสสิมารู้ว่าถ้าหล่อนพูดคำแรงๆออกไป มันจะไม่เกิดผลดีเลย มันจะไม่เกิดผลอะไรกับผู้ชายคนนี้เลย เขาจะชอบใจเสียอีก และลังจะลดค่าของตัวเองลงไปเปล่าๆ หรือไม่ก็เข้าล็อกเขาเข้าพอดี หล่อนเชิดคางมองเขาอย่างฉุนเฉียว และหายใจเข้าออกแรงจนอกกระเพื่อม จับฉันมาเพื่อที่จะได้ตกลงซื้อขายกันได้สะดวกใช่ไหมล่ะ พลดทำเป็นไม่ได้ยินคำพูดเยาะเย้ย เขาหันไปชงกาแฟสำหรับตัวเองและก็ของหล่อน แล้วเลื่อนจานไข่ดาวกับหมูแฮมมาวางใกล้ๆเธอ มาทานอาหารเช้ากันก่อนดีกว่าครับ รัสสิมายิ่งฉุนเฉียวหนัก เมื่อเขาทำเป็นทองไม่รู้ร้อน รัสสิมากระแทกเท้าพูดอย่างเกรี้ยวกราด คุณนี่มันบ้าที่สุด เขายักไหล่อย่างไม่ใส่ใจกับคำพูดของเธอ ไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณจะลุกขึ้นมาเต้นหรอก รัสสิมาหายใจแรงอารมณ์พลุกพล่านด้วยความโมโห เดือดดาลอย่างยิ่ง ฉันจะจับคุณเข้าคุกให้ได้ พลดยิ้มอย่างเห็นเป็นเรื่องสนุกสนาน งั้นคุณก็ต้องจับพี่ชายกับแม่ของคุณเข้าไปด้วย เพราะท่านยินยอมให้ผมพาคุณมาที่นี่จนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี โกงกันชัดๆ รัสสิมาเต้นเล่าๆด้วยความฉุนเฉียว ผมว่าคุณอย่าพยายามทำให้ทุกฝ่ายต้องลำบากใจเลยดีกว่า แล้วปล่อยให้พวกคุณทำปู้ยี่ปู้ยำกับที่ดินของพ่อฉันอย่างนี้นะหรือ ไม่มีทางหรอก รสิมาสะบัดเสียงพลางเชิดคางสูงมองเขาอย่างท้าทาย แล้วคุณจะทำยังไงล่ะครับ แต่ผมไม่มีทางให้คุณไปจากที่นี่ง่ายๆแน่ พลดกล่าวเสียงเรียบอย่างไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไร เขามองเธอนิ่งและพูดอีกว่า คุณมานั่งตรงนี้แล้วทานอาหารของคุณก่อนดีกว่า ก่อนที่มันจะเย็นดีกว่า คุณไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่ ฉันไม่กินอะไรทั้งนั้น หญิงสาวพูดอย่างยโส ตามใจ เขากล่าวพร้อมยักไหล่ ท้องผมไม่ได้หิวด้วย ผมไม่เดือดร้อนแน่ พลดกล่าวอย่างอารมณ์ดี รสิมากัดริมฝีปากแน่นด้วยความเคียดแค้น บ้า คุณมันบ้าที่สุด รสิมากระทืบเท้าอย่างไม่รู้จะทำยังไงได้ดีกว่านี้ เพื่อระบายความโกรธที่มันจะระเบิดให้ได้ ขณะที่พลดต้องจุปากมองหล่อนด้วยสายตาแบบผู้ใหญ่ตำหนิเด็ก คุณนี่ปากจัดน่าดูเลยนะ ช่างฉัน รสิมาขู่เขา เขาอมยิ้มมองหล่อนอย่างเห็นขัน นั่นสินะ ปากคุณไม่ใช่ปากผมเสียหน่อย คุณ คุณนี่มัน มันบ้าจริงๆเลย รสิมาเต้นเล่าๆ ชี้หน้าเขาแต่ไม่กล้าเข้าใกล้กว่านี้ เขาทำหน้ายิ้มยั่ว เรียกผมทำไมครับ หรือว่าคุณเกิดนึกพิศวาสผมขึ้นมา บ้าบ้า คุณนี่มันบ้า หล่อนตะโกนอย่างโกรธแค้น เต้นมากเหนื่อยนะครับ และหิวด้วย ผมว่าทานอะไรก่อนดีกว่า พี่ชายคุณบอกว่าคุณฉลาด พลดพูดพลางเอียงคอมองเอียงคอมองหล่อนอย่างสำรวจแล้วพูดต่ออีกว่า แต่ผมว่าไม่จริงนะ เพราะคนฉลาดเขาจะไม่ทำร้ายตัวเองหรอก รสิมามองหาอะไรสักอย่างเพื่อเอามาปาใส่หน้าเขา หล่อนเดินไปฉวยเอาแจกันลายครามขึ้นมาถือในมือแน่น เอ๊ะ ชิ้นนั้นแพงนะคุณ ถ้าคุณทำมันเสียหาย ผมต้องหักเงินออกจากเงินค่าที่ดินนะครับ เขายังคงยั่วโมโหเธอ หล่อนพ่นลมหายใจออกมาราวกับจะพ่นไฟออกจากจมูก และปาแจกันใส่เขาด้วยความโกรธ เขาเอียงหลบวูบ เพลง รสินาเชิดหน้ามองอีกฝ่ายอย่างท้าทาย หลังจากผลงานของตัวเองออกมาอย่างเป็นที่พอใจ ที่ไม่ถูกใจก็ตรงที่หล่อนปาไม่แม่น ไม่ถูกหน้าเขาอย่างใจหวัง หล่อนอยากเห็นแผลบนหน้าเขานัก พลดทำหน้าขรึมดุลุกขึ้นมาย่างสามขุมเข้ามาหาเธอ สีหน้าของเขาดูน่ากลัวมาก รัศมากัดริมฝีปากด้วยความกลัว พร้อมใบหน้าขาวซีดถอยหลังหนี สมองของเธอกำลังสับสนอลหม่าน ใช่ หล่อนอาจจะสนุกกับการทำให้เขาได้เจ็บใจเล็กๆน้อยๆ แต่ดูเหมือนจะไปแหย่หนวดเสือที่กำลังจะหลับเสียแล้ว อย่า อย่าเข้ามานะ เชลยรักซาตาน ตอนที่สามได้จบลงแล้ว ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อรับชมตอนที่สี่ต่อไปด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ